สวัสดีค่ะ ผู้ได้ไปต่อทุกท่าน ขณะนี้คือการรายงานสดนะคะ จากอ่าว Bondi Beach ประเทศออสเตรเลีย ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่มาดูกันสิว่าที่เนี่ยทำไมถึงดัง คนต้องมากันเพราะอะไร มาดูคลื่น โอ้ยสวยมาก มีแต่คนเล่นเซิร์ฟนะจ๊ะคลื่นแรงมาก แต่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบ ตอนแรกจิมินบอกว่าเป็นหาดบางแสน สวยก็เยอะ แต่ว่า อ่ะ มีคนเล่นเซิร์ฟ ตรงนั้นคืออะไรคือกุ้ง <laughs> แก้ผ้าเต็มหาดเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างเราถ่ายให้ดูอีกที งานนี้มีดุมดุม <laughs> เห็นปะ คลื่นก็คือคลื่นเลยสวยสวยอย่างนี้เลย แล้วก็พอเลยลงมาเลยลงมาเลยลงมา อันนั้นคือเป็นสวนสาธารณะของเมืองอีกทีนึง คือมันใช่อ่ะ ไปแล้ว เอาไปก่อน มิ้นมา bye bye เพื่อนจบทริป Yayah ระเบิดระเบิด face ก่อนเร็วๆค่ะ bye bye แล้ว ดีใจกับผู้ได้ไปต่อด้วยแล้ว
ดีใจด้วยกับคนที่ได้ไปต่อ
<laughs> ไปแล้วนะ